อัปเดตข้อมูลล่าสุด แดดแรง ส่อร้อน ก่อนฝนใหญ่จะเข้า กลางเดือนสิงหาคมมาแน่ อัปเดตสภาพอากาศของประเทศไทยณตอนนี้นะครับ ต้องยอมรับตรงๆเลยนะครับ พี่น้องครับว่าอากาศตอนนี้ครับมันร้อนจัดเลยครับ โอกาสร้อนจัดถึง สี่สิบ องศาเลยนะครับ ซึ่งอากาศร้อนตอนนี้ครับมันอยู่ในฤดูฝนครับ มันดูแปลกๆใช่ไหมครับพี่น้องครับ แต่มันเกิดขึ้นจริงแล้วครับผมอากาศร้อนในหน้าฝน มันดูแปลกๆมากใช่ไหมครับผมยังไงก็ขอให้พี่น้องเตรียมรับมืออากาศร้อนในฤดูฝนด้วยนะครับผมหลายพื้นที่นี่ค่อนข้างแห้งแล้งเลยครับและหลายพื้นที่นี่มีฝนยาวๆตกไม่ยอมหยุดเลยครับยกตัวอย่างเช่นง่ายๆเลยครับภาคกลางภาคอีสานภาคตะวันออกบางพื้นที่มันทำไมไม่มีฝนเลยผมก็งงเหมือนกันนะครับแต่เรดาร์ภาพถ่ายดาวเทียมนะครับมันชี้ว่ามีกลุ่มเมฆจุดบางๆเบาๆนะครับในภาคกลางและภาคตะวันออกภาคอีสานนะครับแต่กลุ่มเมฆขนาดใหญ่มันจะก่อตัวที่ภาคเหนือตอนบนและภาคอีสานตอนบนครับไม่แน่ใจไม่ทราบข้อมูลเหมือนกันว่าทำไมมันเกิดจากตรงนั้นนะครับแต่ที่ผมไปหาข้อมูลมานะครับเพราะว่ามันเกิดจากหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับมันเคลื่อนตัวมาทางภาคอีสานตอนบนและภาคเหนือตอนบนนะครับซึ่งอยู่ทางประเทศเมียนมาและตอนลาวนะครับ จึงทำให้ร่องฝนนะครับเคลื่อนตัวไปแค่ทางภาคเหนือตอนบนและภาคอีสานตอนบนเท่านั้นนะครับทางที่อื่นนี่ไม่มีร่องฝนเลยครับนี่แหละครับจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ภาคกลางภาคอีสานตอนกลางตอนล่างภาคตะวันออกบางพื้นที่นะครับไม่มีฝนนะครับพูดง่ายๆก็คือเหมือนอยู่ในหน้าแล้งเลยครับผมมันก็ผิดปกติตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วใช่ไหมครับพี่น้องครับที่ว่าหน้าหนาวอยู่ดีๆกินเวลามาเป็น สองถึงสาม เดือนถึงสี่เดือนลากยาวมาถึงกุมภาพันธ์ยังหนาวอยู่เลยมันผิดปกติมากๆครับและช่วงของปีนี้นะครับช่วงเมษายนนะครับร้อนก็ร้อนไม่จัดครับและช่วงสงกรานต์ลากยาวไปถึงสิ้นเดือนเมษายนครับมีฝนเฉยแล้วครับและจากนั้นก็ฝนสลับร้อนฝนสลับร้อนจนถึงปัจจุบันนะครับร้อนนะครับและอยู่ดีตุ้มภาคเหนือมาฝนใหญ่ถล่มเฉยเลยครับและฝนใหญ่ต่อเนื่องนะครับไม่รู้พายุก่อตัวอะไรครับมันมาแต่ทางภาคเหนือภาคอีสานนะครับน่าเห็นใจมากๆครับพี่น้องที่ไม่ได้รับฝนเลยนะครับพืชผลทางการเกษตรนาข้าวของพี่น้องหลายพื้นที่แห้งแล้งเริ่มแห้งตายแล้วครับเพราะว่าไม่มีน้ำมาหล่อเลี้ยงเลยนะครับผมเอาใจช่วยและเป็นกำลังใจให้พี่น้องที่ยังไม่ได้รับฝนและยังคงรอฝนต่อไปนะครับสภาพอากาศของพี่น้องตอนนี้นะครับที่อยู่ทางเหนือตอนล่างภาคกลางภาคอีสานตอนกลางภาคอีสานตอนล่างจะเจอสภาพอากาศค่อนข้างอบอ้าวร้อนจัดเลยครับอุณหภูมิสูงสุดมีโอกาสถึง สี่สิบ องศาเลยนะครับผมและจะมีลมมาพร้อมกับความร้อนนะครับและช่วงเย็นๆก็จะมีลมกันโชกเบาๆนะครับอาจจะมีฝนปล่อยๆลงมานะครับบางพื้นที่ถ้าเกิดที่ไหนมีฝนลงมาปล่อยๆนี่ถือว่าพี่น้องโชคดีมากนะครับทางด้านพี่น้องที่อยู่ภาคเหนือตอนบนที่อยู่ภาคอีสานตอนบนนะครับซึ่งเป็นขาประจำลูกค้าประจำเลยครับก็ยังคงมีฝนอยู่บ้างครับแต่ไม่หนักครับอาจจะมีฝนตกยาวๆนานๆเหมือนเดิมนะครับแต่ไม่หนักเหมือนช่วงสองสามอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับยังไงก็ต้องเตรียมรับมือด้วยนะครับผมส่วนพี่น้องที่อยู่ทางภาคกลางภาคอีสานที่ยังไม่มีฝนนะครับยังไงก็ต้องวางแผนในการทำการเกษตรของพี่น้องนะครับเพราะว่าไม่มีฝนนะครับแต่พี่น้องท่านไหนที่มีกำลังทรัพย์ก็ทำได้ครับในการสูบน้ำเข้าพื้นที่การเกษตรของพี่น้องครับทางด้านพี่น้องที่เป็นขาประจำของกลุ่มฝนนะครับได้ร้องอดโอยขอร้องกับฝนนะครับว่าไม่ต้องการแล้วนะครับไม่อยากได้แล้วไปตกที่อื่นบ้างนะครับรับน้ำมากพอแล้วนะครับโหอันนี้ก็น่าเห็นใจมากครับผมมันตกอย่างเดียวตกที่เดิมตกซ้ำๆไม่ยอมไปที่อื่นไม่แบ่งเพื่อนฝูงเลยครับทางด้านพี่น้องที่อยู่ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันและฝั่งทะเลอ่าวไทยนะครับใจชื้นได้ครับว่าตอนนี้ครับปริมาณฝนเริ่มเพิ่มขึ้นนะครับถึง สามสิบถึงสี่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบางพื้นที่นะครับอาจจะมีฝนตกได้ครับผมเพราะเนื่องจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เริ่มพัดปกคลุมภาคใต้ทั้งสองฝั่งนะครับแต่ไม่ได้ฝนตกนะครับบางพื้นที่ก็อาจจะแห้งเหมือนเดิมครับข้อควรระวังก็ต้องระวังแค่ลมกันโชกแค่นั้นนะครับผมพี่น้องที่เดินเรือนะครับก็ต้องระวังนะครับตรงที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับจะอาจจะมีคลื่นสูงถึงสองเมตรนะครับเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในช่วงนี้ครับอากาศแปรปรวนค่อนข้างคาดเดาได้ยากครับผมสภาพอากาศภูมิภาคประเทศไทยตอนนี้นะครับผมภาคเหนือครับจะมีฝนร้อยละ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทั่วทั้งภาคเลยนะครับทุกจังหวัดนะครับอุณหภูมิสูงสุดจะถึง สามสิบหก องศานะครับผมภาคอีสานนะครับจะมีปริมาณฝนประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับทั่วทั้งจังหวัดทุกจังหวัดนะครับโอกาสร้อนสูงถึง สามสิบเจ็ด องศาเลยครับผมภาคกลางนะครับจะมีปริมาณฝน สี่สิบ องศานะครับอาจจะมากกว่านั้นนะครับอุณหภูมิอากาศร้อนนะครับสูงสุดถึง สามสิบเจ็ด องศานะครับค่อนข้างสูงมากพอสมควรนะครับภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับจะมีปริมาณฝน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับความแรงของลมนะครับประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับอากาศร้อนประมาณ สามสิบเจ็ด องศาครับสูงเหมือนกันครับผมส่วนคลื่นนี่ประมาณหนึ่งเมตรนะครับห่างชายฝั่งนี่คลื่นโอกาสถึงสองเมตรเลยครับผมส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกปริมาณฝน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับความแรงของลมประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทั่วทั้งจังหวัดทุกจังหวัดเลยนะครับอากาศร้อนอุณหภูมิสูงสุดถึง สามสิบเจ็ด องศาก็ร้อนเช่นเดิมเช่นกันนะครับผมใกล้ชายฝั่งนับคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับห่างชายฝั่งออกไปนะครับประมาณสองเมตรเลยครับระวังนะครับเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งนะครับภาคใต้ทั้งสองฝั่งทะเลอันดามันและฝั่งทะเลอ่าวไทยนะครับส่วนทางภาคตะวันออกนะครับปริมาณฝนประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอุณหภูมิสูงสุดแดดร้อนจัดถึง สามสิบเจ็ด องศานะครับแต่ทางภาคตะวันออกนี่จะโชคดีกว่าภาคอื่นนะครับเพราะติดทะเลครับจะมีลมเย็นๆตามมาด้วยนะครับไม่มีลมร้อนเหมือนทางภาคอีสานและภาคกลางนะครับผมทางด้านกรุงเทพและปริมณฑลนะครับจะมีปริมาณฝนประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับผมความแรงของลมประมาณ สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง